วันนี้ได้กล้วยนะคะ ที่จะไปถวายเป็นสังฆทานนะคะ อันนี้เป็นกล้วยที่สุกจากเครือเลยนะคะ วันนี้ได้ประมาณ 3 หวี งดงามดั่งทอง สวยงามมากจริงๆ นะคะ ท่านผู้ชม อนุโมทนาสาธุการด้วยนะคะ วันนี้มีข้าวนะคะ ข้าวที่กำลังจะสุก แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara จะนำกล้วยไปถวายให้เป็นสังฆทาน เป็นภัตตาหารภาคเช้านะคะ ของการถวายพระสงฆ์ในเช้าวันนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุการเนาะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนำกล้วยนี้ขึ้นถวายแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถวายกล้วยนี้แด่ท่ามกลางสงฆ์ให้เป็นสังฆทาน ข้าพเจ้าขอถวายกล้วยนี้ให้เป็นภัตตาหารนะคะ ขอถวายกล้วยนี้เป็นภัตตาหารภาคเช้าแด่หมู่สงฆ์แห่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทุกรูปทุกองค์ และถ้ากล้วยนี้ไปถึงก็ขอให้จงได้ถวายแด่คุณแม่ชีผู้ถือศีลแปด คุณพราหมณ์ผู้ถือศีลแปด และก็คุณญาติโยมผู้ถือศีลห้า และประชาชนทั่วไปที่ได้ขบฉันกล้วยนี้นะคะ ขอให้บุญนั้นจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ทุกค่ำกลืน มีความสุขความเจริญ เห็นผลทันตา สาธุ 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 เห็นผลทันตา เห็นผลทันตา เห็นผลทันตา